ค่ะสวัสดี เอฟ ซี คนเฝ้าไร่ทุกท่านนะคะ โอ้ยหูดังเป็นซี่เบิดมื้อนี้ หน้ากระดำ ฮ้อน ฮ้อนฮ้อนนะคะ กำลังพ่นสี กาสี มือก็มีแต่สีมึง หูดังก็เป็นสี สีพ่นสีนะคะ ช่วงนี้เร่งเร่งงานนะคะ เอ่อเร่งงาน กะ ไก่สีลง วานหรือว่าลงวานหรือว่าลงไถกันแล้วนะคะ ทาง อำเภอเฝ้าไร่จังหวัดหนองคายนะคะตรงที่คนเฝ้าไร่อยู่ ส่วนอ่าหน้า หน้าของคนเฝ้าไร่กะใกล้แล้วนะคะสิ้นเดือนนี้ก็สิลง ไวๆนี่ล่ะ นะคะ พฤษภานี่ก็สิลงวานเขา ก็เร็วต้องเร่งงานนะคะแล้วก็ลูกค้าก็เร่งเข้ามาคือกันบัดนี้เนาะ นะคะก็เลยต้องเร่ง นะคะ มันสิยากหลายทางเนาะพี่น้อง ช่วงนี้ลูกค้าก็รู้สึกว่าเร่งมากคือกันนะคะ แถวอุบล ช่วงนี้เป็นอุ อ่าช่วงแรกๆคันสิเป็นสุรินทร์ศรีสะเกษนะคะเพิ่น เพิ่น เพิ่นวานก่อนทางเฮาหรือจังใดก็บ่รู้เนาะเพราะว่าช่วงแรกๆจะเป็นสุรินทร์ศรีสะเกษอุบลนะคะ ที่เข้ามามาช่วงนี้เป็นสายของอ่าอุดรสกลนะคะสกลก็เริ่มเข้ามานะคะ อ่า ส่ง ช่วงนี้ ส่งแทบทุกมือนะคะ อ่าส่งแทบทุกมือ บางมือก็ ส่งติดกันมาสองสามมือสี่มือห้ามือละ แล้วก็มาเว้นนะคะ อันนี้เขาก็เริ่มจะเร่งงานไว้ลูกค้าก็เริ่มเร่งเข้ามาก้นเฝ้าไร่ก็พ่นสีโอ้ยเมียหอบ นะคะ สร้างก็เร่งคือกันสร้างก็สีลงหน้าคือกันนะคะ ช่วงนี้พี่น้องก็ ต้องการก็ฝ้าวสั่งกันเข้ามานะคะ โอ้ยเหลี่ยมตา ฝ้าวสั่งกันเข้ามานะคะ ถ้าช่วงเร่งอีหลีคือหนาหน้าอีหลีมันก็ยากหลายทางนะคะลูกค้าเพิ่นก็เข้ามาหลายเฮาก็ต้อง อาจจะใช้เวลาเนี่ยจักหน่อยนะคะในการทำ นะคะมันอาจจะเฮ็ดบ่ทันนะคะ กำลังพ่นสีรอนะคะนี่ พ่นสีรอ เดี๋ยวนี้ได้เฮ็ด คือสิเฮ็ดแต่ที่นั่งกับที่นั่งแต่ที่นั่งบ่ได้เนาะค่ะ คือมันบ่ทันก็ต้องเฮ็ดล้อควบคู่เฮ็ดคานไปนำเนาะพี่น้องเนาะมื้ออื่นเฮาก็มีส่งอีกนะคะ อาจจะบ่มีคลิปไถนะคะยังบ่ทันมีคลิปไถอาจจะเป็นพุ่นละช่วงคนเฝ้าไร่ลงเฮ็ดนาที่ได้รีวิวพี่น้องช่วงนี้จะเป็นคลิปการทำงานไปก่อนนะคะแล้วก็คันลูกค้าเพิ่นส่งคลิปเข้ามาให้กะจังสิได้รีวิวให้พี่น้องเบิ่งนะคะจังสิได้ลงในเอ่อ YouTube ช่วงนี้มีแต่คลิปเฮ็ดงานพี่น้อง นะคะเนื่องจากว่าบ่ได้แล่นส่งเองนะคะส่งเป็นพัสดุไปนะคะ ก็เลยมีแต่คลิปเฮ็ดงานให้เบิ่งนะคะ ก็จะประมาณนี้สร้างก็ เฮ็ดสองคนนะคะ เร่งคือกัน นะคะอันนี้เฮ็ดไปนำส่งไปนำช่วงนี้ นะคะพี่น้องเฮ็ดไปนำส่งไปนำบ่ทันได้เฮ็ดหลายเฮ็ดหลายบ่ทันนะคะก็ต้องเฮ็ดเป็นชุดเป็นชุดไปก่อน จะเฮ็ดตลอไว้ก็บ่ได้นะคะมันสิขาดอย่างใดอย่างหนึ่งองค์ประกอบของ อ่าชุดนั่งกลับหรือว่าฮ่องเต้คนเฝ้าไร่นะคะ เราต้องเอาแบบ เฮ็ดไปพร้อมนะคะ ที่นั่งก็เฮ็ด ที่นั่ง คานหน้าหลังก็ต้องเฮ็ด ไปพร้อมกันเป็นชุดเป็นชุดเลยนะคะเดี๋ยวมื้ออื่นจะส่งไปอีกนะคะทางใดสร้าง
นี่ยัง
มื้ออื่นส่งสาย
ปากปากนครพนม
ป่าปาก ป่าปากนครพนมนะคะเดี๋ยวมื้ออื่นคนเฝ้าไร่ส่งให้เด้อพี่น้องทางนครพนมนะคะ ค่ะ ก็สิประมาณนี้หูดังจนเป็นซี่เบิด <laughs> คัดแล้วก็มาพ่นคัดเกียร์พ่นนะคะ ฟางมีสองคน พ่อใหญ่วันคนเฝ้าไร่อันนี้พ่อใหญ่วันคนเฝ้าไร่นะคะทำอ่ามือนี้ใส่หน้ากากบ่เห็นหน้าเห็นตา พี่น้องโทรมากับสร้างเปล่าสร้างเปล่าเพราะว่าสร้างเปล่ารับโทรศัพท์นะคะ สร้างกับมีพ่อใหญ่วันพร้อม อันนี้ก็ช่างเปล่าด้วย <laughs> เห็นตาตา นะคะกำลังเชื่อม ช่วงนี้กำลังเลงซอยกันนะคะ เนื่องจากว่ากะสิได้ ลงหน้าเจ้าของนะพี่น้องบ้านเขา
โอ้ยมันก็บ่ย่านดอกว่าแต่สั่งย้อนแต่ว่าสั่งนั่นล่ะ
บ้านเขาเล่งบ้านเขาแตาปานนั้นก็ยังบ่ทันอยู่ บ่แม่นบ่ทันดอกคือ บ่แม่นบ่ทันคือได้เพิ่นสั่งมาก็ได้ส่งสั่งมามื้อนี้ก็ส่งมื้ออื่นสั่งมามื้อนี้ก็ส่งมื้ออื่นไปจังซี่นะคะ ในช่วงนี้ นะคะพี่น้องเพิ่นก็เริ่มแล้ว ไถไร่ไถนานะคะ พ่อใหญ่วันคนเฝ้าไร่ สร้างเปล่าคนเฝ้าไร่นะคะ เอา เจ้าเจ้าเขา อันนี้เข้า เข่าข้อ มึงเนี่ย เข่าข้อกับมาเชื่อมก่อน ต่อกระจุกกระจิกอ่าเข่าข้อเชื่อมข้อก่อน เชื่อมบูดข้อก่อนนะคะ นี่ เชื่อมข้อแล้วก็สิมาได้มาเชื่อมใส่กับ เหล็กข้านที่เขาดัดไว้ ตัวหน้านะคะ อันส่วนพุ่นจะเป็นตัวหลัง นะคะ พ่อใหญ่เป็นผู้เฮ็ดที่นั่งให้ เขาที่นั่งให้ คนเฝ้าไร่ตัวแม่นี่สิเป็นตัวคัด <laughs> ตัวแม่เป็นตัวคัดเด้อพี่น้องคัดเจียท่าสีพ่นสีนะคะ เออ <laughs> นะคะ ก็เป็น ธุรกิจครอบครัวเล็กๆนะคะ ที่เฮ็ดเลี้ยงลูกเลี้ยงเต้าอยู่นี่นะคะ เป็นธุรกิจครอบครัวเล็กๆนะคะเฮ็ดกันพอ
ใจเรา
ลูกอยู่ใต้เหล้าพร้อมเนี่ยพี่น้องคนน่ะ เบิ่งเอานะคะ ใต้เหล้าเด้นี่
ตัวเราเนี่ย
ตูบต่อเหล้า นะคะมองเฮ็ดเป็นตูบต่อเหล้าเด้อพี่น้อง <laughs> เบิ่งเนี่ยเหล้าเขาเด้นี่ นี่ บ่แม่นเฮียนน้อยเด้นี่เหล้าเขา นะคะ ตูบต่อเหล้ามองที่ทำงานก็ได้นะคะ แต่กี้แห่งเป็นโต๊ะน้อยๆนะคะ พี่น้องให้การสนับสนุนมาเขาก็ได้ขยับขยาย นะคะอ่าเฮ็ดเพิ่งต่อเหล้าออกมานะคะ เอาตามกำลังเขาก่อนนะคะมีเท่าใดเฮ็ดเท่านั้นล่ะ พอได้ส่วนโฮมซะก่อนนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ ฝากพี่น้องนะคะ เนี่ยเด้อ พี่น้องต้องการอยากจะได้ก็ฟ้าว ฟ้าวฟ้าวโทรมาเอาเด้อพี่น้องเด้อหาเทียมันได้ขาโดนหาเทียได้ทาโดน ขึ้นไปสู้มือแต่ว่าเขายังขายราคาเก่านะคะเพราะว่าซอยๆกันไปนะคะ ราคาเขาก็บ่ดีนะ ราคาเหล็กนี่จะขึ้นกับปุ๋ยสารเคมีทุกอย่างขึ้นเบิด โอ้ นะคะอันนี้เขากับพยุงซอยกันไปสะก่อนขายราคาเก่านะคะ พี่น้องสอบถามกันเข้ามาได้ ค่ะอย่าลืมกดติดตาม อ่า YouTube คนเฝ้าไร่ให้นำนะคะบ่ว่าสิเป็นทาง คิว อาร์ Channel ของสร้างเปล่าเราก็บ่ค่อยได้เฮ็ดคลิปลงลงดอกเนาะ ก็ฝากกดติดตามนำแน่นะคะกดแชร์กดติดตามให้นำแน่บ่ว่าสิเป็นทางเอ่อ เฟซ คนเฝ้าไร่ฮ่องเต้คนเฝ้าไร่นะคะหรือว่า YouTube คนเฝ้าไร่แล้วก็ เอ่อเพจคนเฝ้าไร่นะคะ ฝากติดตามให้นำแน่ก็แล้วกันเด้อพี่น้องเด้อกดแชร์กดไลค์กดติดตามให้นำเนาะค่ะสำหรับคลิปนี้ ก็จบไปแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ พ้อกันพ่อหอมปากหอมคอสำหรับคลิปหน้าจังพ้อกันใหม่สวัสดีค่ะ